Line up ศิลปินที่มาช่วยคอนเสิร์ต For Guitar King แหลมมอริสันมีมากกว่า สามสิบ ชีวิตนะคะ นำโดยโต้โผเสกโลโซค่ะ ที่ได้โพสต์แล้วว่าคอนเสิร์ตนี้หาเงินช่วยแหลมมอริสันได้ถึง เจ็ดแสน บาท ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อ สอง ปีก่อนนะคะ แหลมมอริสันล้มจนกระดูกแตกหลายส่วน พอมาปีนี้ค่ะ เส้นเลือดสมองตีบทำให้สมองสั่งงานร่างกายข้างซ้ายไม่ปกตินะคะ แต่ล่าสุดก็มีข่าวดีค่ะ เพราะว่าวันเดียวกันกับงานคอนเสิร์ต ลูกสาวแหลมมอริสันได้โพสต์ข้อความผ่านเพจของคุณพ่อ บอกว่าพ่อคุยรู้เรื่องโต้ตอบได้ดี หลังจากเคยไปเยี่ยมแล้วหลับอย่างเดียวเพราะขาดโซเดียม โดยคุณหมอจะเปลี่ยนยาให้ใหม่เพื่อกระตุ้นสมองค่ะ ให้แขนขาซ้ายที่อ่อนแรง สามารถกลับมาขยับได้ แต่โดยรวมตอนนี้ความดันโลหิตดี ความจำดี ต้องทำกายภาพควบคู่กันไปทุกวันค่ะ